เมื่อไรที่คุณคิดอยากจะติดตั้งแก๊ส LPG ให้คุณนึกถึงเรามงคลออโต้เซอร์วิส
ครับชื่อสาวัตนะครับก็
มา
เป็น รถที่แก๊สเนี่ยก็จะเป็น Nissan X-Trail นะครับปี 2014 ครับก็ใช้มาหลายปีละแต่ว่าก็ ก่อนหน้านี้คือยังไม่ได้ติดแก๊สแล้วก็พอใช้มา ตั้งแต่มีรถไฟฟ้ารถอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเห็นว่าเรื่องของการประหยัดน้ำมันก็เป็นเรื่องสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน แล้วรถเราก็มันไม่ได้ จะสามารถ เรียกว่า โดยทั่วไปรถมันยังมีคุณภาพที่ดีอยู่ต่างๆไม่ว่าจะตัวถังหรืออะไรต่างๆแม้ว่าเวลามันจะผ่านมานานละ10 ปีละแต่ว่าคือทุกอย่างมันยังดีอยู่เราก็เสียดายอยากที่จะประหยัดด้วยแล้วก็อยากที่จะใช้ต่อเนื่องด้วยก็เลยตัดสินใจที่จะเอามาติดแก๊ส ครับติดตั้งแก๊สนะครับมาตั้งแต่เดือนมกราปี 67 ครับแล้วก็วันนี้ก็เป็น เกือบ 9 เดือนแล้วที่ใช้มานะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็คืออัตราการเผาผลาญของน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลลิตรนะครับก็สิ้นเปลืองค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นรถใหญ่แล้วก็มาติดแก๊สเข้าโครงการของ PT ด้วยก็ตอนนี้ก็คือเท่าที่จับนะครับก็คือตั้งแต่ ติดตั้งแก๊สมาเนี่ยผมก็ทำบันทึกมาตลอดนะก็จะเหลือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลละ1บาท75 สตางค์ประมาณนี้นะครับอันนี้คือรวมใช้ทั้งในส่วนของ ในเมืองแล้วก็วิ่งทางไกลด้วยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็คือเที่ยวต่างจังหวัดไปทั่วประเทศเลยตั้งแต่ติดแก๊สมาเที่ยว ทั้งประเทศแล้ว <laughs> เกือบ ก็ ใช้เยอะนะครับแล้วก็รวมๆกันก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนวันนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ยก็คือมาบริการหลังการขายคือใช้มาเกือบจะ 20,000 กิโลแล้วเหลืออีก500 กิโลก็ครบ 20,000 ทางที่นี่ก็เลยแนะนำว่างั้นก็เปลี่ยน 20,000 กิโลเลยแล้วก็ มีอะไรนู่นนี่นิดหน่อยตามการใช้งานก็ที่นี่ก็เรียกว่ามีการปรับจูนให้นะครับก็คือยังมีอยู่ในช่วงของ การรับบริการอยู่ก็ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ให้บริการแล้วก็คำแนะนำเต็มที่ว่าสิ่งไหนที่จะต้องดูบ้างแล้วก็ควรที่จะต้องทำแบบไหนเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพกับการ เติมแก๊สมากที่สุดนะครับก็วันนี้ก็เลยคิดว่าไหนๆก็เข้ามาแล้วก็มาดูแล้วก็เปลี่ยนไส้กรอง 20,000 กิโลไปเลยจะได้ประหยัดเวลาเพราะว่าเดี๋ยวจริงๆพรุ่งนี้ก็จะต้องไปกาญจนบุรีด้วยนะครับมี ไปเข้าป่านิดหน่อย ไปเที่ยวครับ <laughs> ครับก็คิดว่าการติดแก๊สก็ มีส่วนที่สำคัญนะครับช่วยในเรื่องของการใช้ชีวิตได้เยอะเลยเพราะว่า คือตอนแรกก็พิจารณาถึงเรื่องของรถไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ว่ารถไฟฟ้าก็คือด้วยความที่ผมไปต่างจังหวัดเยอะ แล้วก็เข้าป่าหรือว่าอะไรเงี้ยเยอะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอาจจะลำบากในเรื่องของการที่จะชาร์จไฟหรือหาที่ที่ support รถไฟฟ้า การติดแก๊สก็เรียกว่าทำให้ ไลฟ์สไตล์ของเรามันง่ายขึ้นนะครับโดยส่วนตัวนะครับเรียกว่าส่วนตัวแล้วก็ถ้าจะใช้ในเมืองก็ใช้ง่าย แล้วก็อาจจะมีนิดนึงถ้าแบบไปจังหวัดไกลๆ ก็อาจจะต้องมองปั๊มแก๊สเอาไว้ก่อนว่าเราจะต้องเติมที่ไหนหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยครับเป็นการ plan ไว้ก่อน ก็ไม่ได้ยากเกินไป ก็สำหรับคนที่ยังตัดสินใจอยู่นะครับสำหรับที่นี่มงคลออโต้เซอร์วิสนะครับก็คือผมก็รู้จักจาก Google เหมือนกันก็จากการรีวิวต่างๆ แล้วก็การหาข้อมูลต่างๆ ทั้งจาก YouTube แล้วก็ทั้งส่วนของการแนะนำจากของ PT ซึ่งคิดว่าถ้าทางปั๊มน้ำมัน PT มีการดีลกับที่นี่ ก็คิดว่าคงมีการตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ความมั่นใจแล้วถึงที่ ให้ลูกค้าเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ ดูจากรีวิวหลาย ๆ ที่ที่คนจากไกล ๆ นะครับ ก็คือเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะมาใช้บริการกับที่นี่สำหรับตัวผมเองก็อาจจะโชคดีหน่อยไม่ได้ไกลจากที่นี่มากนะครับ ก็อยู่ตรงศรีนครินทร์เหมือนกัน แล้วก็พอมาก็คือก็สามารถที่จะดูแล service ในทุก ๆ อย่างที่อยู่ในช่วงของการบริการได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเล็ก ๆ น้อยๆตัว อะไรนะ ตัวกาวหลุดอะไรเงี้ยก็เข้ามานะครับ ผมก็เข้ามาก็คือได้รับการบริการอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม ก็ถ้าเกิดยังตัดสินใจอยู่นะครับ ก็คือคิดว่าที่นี่ก็เป็นที่ที่ ผมให้ความ ก็แนะนำสำหรับที่นี่นะครับ ก็คือแนะนำที่นี่ว่าเป็นที่ที่มีมาตรฐาน แล้วก็มีการบริการหลังการขายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เรียกว่าพี่ๆที่ทุกครั้งที่โทรมา ก็ให้คำแนะนำที่ดีนะครับสำหรับเรื่องของการจะเข้ามานะครับ แนะนำว่าอาจจะต้อง ถามคิวนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางครั้งช่วงของคนที่เข้ามาก็คือจะมีรถเยอะก็อาจจะถ้าเกิดไม่ได้เข้ามาไม่ได้มีการจองคิวมา ก็อาจจะทำให้ อาจจะล่าช้าได้ ครับ ที่นี่ <laughs> มงคลออโต้เซอร์วิสครับ2 นิ้วเลยครับ
บริการที่ดีเยี่ยม มงคลออโต้เซอร์วิสที่ช่วยคุณประหยัดด้วยการติดตั้งแก๊ส LPG ทำให้ทุกวันของคุณได้ขับขี่อย่างมั่นใจสบายใจทุกการเดินทางที่ที่เดียวคุณจะได้กับการบริการที่ดีเยี่ยม มงคลออโต้เซอร์วิสที่คุณไว้ใจ ติดตั้งแก๊ส LPG ประหยัดได้จริงใจ อยากมีเงินเหลือติดตามประหยัดก่อนให้เราได้ดูแลการติดตั้งแก๊ส LPG ให้กับคุณพวกเราพร้อมให้บริการกับลูกค้าอย่างดีที่สุด